ปัดแก้ม ปัดแก้ม โอ้ ปัดแก้มนะคะนี่คือปัดแก้ม
เออสวยค่ะ อุ้ยทาลิปด้วยค่ะลูก
ทาลิป ทาลิปนะคะ
ลิปสติกทาไงคะ สาธิตหน่อยนะคะ ต้องทำอะไรต่อไปคะ
เก็บ
อ๋อ ปัดอีก อ๋อ ต้องเก็บก่อนนะคะ ใช้แล้วต้องรู้จักเก็บอ้าว
เก็บเข้าไป
เก็บแล้วค่ะ
ทาลิป ทาลิปหนึ่งทีนะคะ
อ๋อ ต้องทาลิปด้วยค่ะ นี่
กินข้าวป่ะ
ส่องกระจกด้วยค่ะว่าสวยไหม
มีบะหมี่
ไม่สวย อันนี้ทำตรงไหน เมื่อกี้พี่ฟ้าบอกให้ทำตรงไหน ทาที่คิ้วใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
ทาคิ้ว ตรงนี้นะ ทาที่โฮย่าดิ
ทาโฮย่าดิโฮย่าทำเป็นไหมโฮย่าแต่งเป็นไหมคะ
เอาอะไรอีกดีคะ
ไม่ได้ มีแล้วดูมีอะไรอีกอะคะ มีอะไรทำได้อีก วันนี้ไม่สบายนิดนึงค่ะ
ไม่มี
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 ไม่มีแล้วสวยแล้ว
จบ จบแค่นี้ เพราะหนูยังเด็กอยู่ หนูแต่งได้แค่นี้นะคะ
ส่องกระจกโชว์หนึ่งทีดิ
อ่ะส่องกระจกด้วยสิ
ส่องกระจกโชว์หนึ่งที
อ่ะสวยไหมคะ
สวยไหม สวยไหม ดูดิ
สวยไหมคะ
ไม่มี
ดูหน้าหนูดิ หน้าสวยยัง
งามไหมคะ สวยยังคะ ดูหน้าเป๊ะยังคะ
ดูดิ ดูหน้าสวยยัง
ไอเนี้ยเป็นแก้วหนูกับตรงนี้หนูเสียแต่เป็นสองสามแก้วคือ